สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัทออโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนะ แล้ววันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ เอามาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น ISUZU MUX นะคะ หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคานะคะตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาสำหรับคันนี้นะ กระจังด้านหน้าก็จะได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวอ่าตัดกับตัวรถเลยนะ ตัวรถได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบๆแบบนี้ นี่ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลย ตัวล้อนะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมโรงงานนะคะ ขอบยางก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะ ขอบยางนะคะอ่ะรอยล้อนะไม่มีรอยขูดขีดนะคะ หรือปีนฟุตบาทเลย ภายในภายในซุ้มล้อนะสวยๆไม่มีสนิมเลยนะคะ พี่ๆขาดอกยางนะ ใช้งานได้อีกยาวๆบันไดทางขึ้นมีให้ครบๆแบบนี้นะคะ กระจกสีเดียวอ่ะกระจกได้เป็นสีดำเนาะนี่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้แบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านในคันนี้ได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดสภาพเบาะสวยแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ตัวเบาะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมานะนี่ หัวน็อตเดิมนะคะ พี่ๆไม่มีรอยไขหรือรอยถลอกเลย โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานแน่นอนค่ะอ่าโครงสร้างเดิมนะ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ พี่ๆเรามีบริการตรวจรถให้นะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ นี่เบาะผ้าเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะของเขาไม่มีรอยฉีกขาดนะ แล้วก็มีเบาะเสริมนะคะ อยู่แถวตอนสามให้แบบนี้นะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้สามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานแน่นอนค่ะพี่ๆเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ารับประกันว่ารถยนต์โครงสร้างเดิมเกรด เอ แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตประตูด้านหลังนะเดิม ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ นี่หัวน็อตเดิมนะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างเรียงสันตัวรถคมชัดนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะในของ ด้านท้ายนะคะ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบๆเลย ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียมสวยๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว ห้องเก็บสัมภาระนะคะนี่พื้นที่ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้เบาะแถวตอนสามลูกค้าสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะแอร์ตอนหลังนะมีให้ครบทุกช่องแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นแถวสองแถวสามมีให้ครบๆแบบนี้ หัวน็อตนะคะ เดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ นี่หัวน็อตเดิมนะพี่ๆดูได้เลย รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมเกรด A แน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะนี่ บอดี้ตัวรถฝั่งนี้เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ในส่วนของตัว เบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยตึงแบบนี้นะคะ พี่ๆขาประตูสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวออปชั่นฝั่งคนขับนะ กระจกนะคะ ปรับออโต้บานคนขับนะคะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบ power นะ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power พวงมาลัยไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้วิ่งไปน้อยมากๆ เก้าหมื่นสองพัน กับอีก แปดร้อยยี่สิบสอง กิโล ลูกค้าอันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ รถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะแน่นอนนะคะ นี่วิทยุนะคะของเดิมโรงงานเลย สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะ ใส่ ซี ดี ได้ แล้วก็แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้า มีให้ครบๆเลย พี่ๆขาดูได้เลย คอนโซลกลาง สวยๆนะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องนะ คราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีไหลไม่มีซึมแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะรอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะ สายไฟเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีรอยหนูแทะนะคะคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูหัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยซิลเลอร์ รอยเหรียญบาทเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อนมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนส่งมอบนะ เราล้างทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอน เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าใหม่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ได้เป็น ISUZU MU-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ Active ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ